มาดูตำแหน่งสายไฟของ CBR นะครับ CBR ตัวคาบูตัวแรก กล่องเขามีด้วยกันอยู่นะครับห้าเส้น เส้นไหนไปอะไรนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เป็นตัวคาบูนะ CBR 150R เริ่มต้นนะครับหันปลั๊กเข้าหาตัวเองนี้อยู่ในกล่องนะเส้นบนมีอยู่ 2 นะครับ ซ้ายกับขวา ตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำเงินเหลืองนะครับ เป็นของพันเซอร์น้ำเงินเหลืองพันเซอร์นะครับ ส่วนเส้นที่ 2 จะเป็นดำเหลือง ตัวนี้ไปเลี้ยงที่คอยนะครับ ฝั่งนี้นะไปเลี้ยงที่คอย ส่วนด้านล่างมีอยู่ 3 นะครับ 3 ใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะมีสีดำนะครับ ซ้ายมือ สายดำนี้ก็เป็นไฟเข้าเลี้ยงกล่องจาก DC เปิดสวิตช์กุญแจเข้ามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็สายกลางไม่ได้ใช้นะครับ ไม่รู้ว่าต่อเพื่ออะไร เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาต่อมาแล้วมันไม่ได้ใช้เกี่ยวกับกล่องนะครับ แล้วก็สีเขียวลงกาว เขียวกาวนะ ไม่ได้ใช้ไฟเข้าเลี้ยงพันเซอร์ แล้วก็นะครับไปที่คอยดำเหลืองทำไมถึงว่าไม่ได้ใช้เดี๋ยวถอดให้ดูกล่องเรามันใช้เหมือนกันกับโซนิกเลยชึบถอดมา เห็นไหมมีสี่ปลั๊กเลยนะเราใช้หลักๆอยู่แค่ตามนี้นะครับสี่เส้นดำเหลืองคอย น้ำเงินเหลืองพันเซอร์นะครับ แล้วก็ดำไฟเข้าเลี้ยงสายกลางที่เป็นเหลืองเขียวไม่ได้ใช้ แล้วก็เขียวนี้ก็จะไปที่ลงกาว โอเคนะ CBR รุ่นเก็บหนี้รายวัน มาแล้ว โอเค